วันนี้มีเมนูปลากระพงฟูค่ะ กับน้ำยำรสเด็ดนะคะ จาก Sawarin Home Cooking ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราทำคลิปให้เพื่อนๆดูนะคะ ตอนนี้ขอตัวไปรับประทานก่อนค่ะ เพิ่งเสร็จร้อนๆเลย ปลากระพงฟู สวัสดีค่ะเพื่อนๆ Sawarin Home Cooking นะคะ วันนี้สวรินจะพาเพื่อนๆทำเมนูรับประทานเล่นหรือรับประทานกับข้าวก็ได้ค่ะ เป็นเมนู ปลากระพงฟูกับน้ำยำค่ะ ส่วนผสมมีอะไรบ้างไปดูกันเลย วันนี้สวรินมีปลานะคะ แต่ว่าปลาเนี่ยมันเป็นปลาฟีดมันไม่ค่อยสดแล้วเราเก็บไว้สักระยะหนึ่งเราจึงเอามาทำเป็นปลากระพงค่ะ ไม่ต้องกลัวนะคะ เดี๋ยวเราก็ไปทอดให้เขากรอบ มันก็จะไม่คาวแล้วล่ะเนาะ อ่าแล้วก็ส่วนผสมต่อไปก็มีมะม่วงเปรี้ยว จะใช้มะม่วงแก้ว มะม่วงอะไรก็ได้นะคะ ที่เปรี้ยวๆนี้เราไปเก็บมา น่าจะเป็น อาร์ ทู บี ทู ก็คงจะเปรี้ยวอยู่นิดนึง หอมแดงนะคะ พริกขี้หนูจินดา ขิงอ่อน มะนาว ใบขึ้นช่าย แล้วก็ ผักเคียงเราก็จะใช้ผักกาดขาวหรือผักสลัดก็ได้ค่ะ ไว้รับประทานกับ ปลาฟูของเรานะคะ แล้วก็เราจะใช้น้ำมันในการทอดนะคะ ปรุงรสน้ำยำด้วยน้ำปลา น้ำส้มนิดหน่อยเพื่อดึงรสนะคะ เกลือ แล้วก็น้ำตาลค่ะ เราไปเริ่มกันเลย ก่อนอื่นเราจะต้องเอาปลาของเราเนี่ยค่ะ ไปต้มซะก่อนให้เขาสุก ประมาณ สิบ นาที หรือ สิบห้า นาทีแล้วแต่ตัวปลานะคะ ถ้าปลาใหญ่ก็น่าจะใช้เวลานานนิดนึง ของเราตัวนี้เขาแล่แล่มาเรียบแล้วเรียบร้อยละ ทำความสะอาดปลาแล่มาเป็นเรียบร้อยแล้วเป็นแผลๆอย่างนี้นะคะ เราเอาต้มได้เลย โอเค ไปต้มกันค่ะ เราก็ล้างผักมาให้เรียบร้อยเนาะ อ้อ อีกอย่างหนึ่งที่เราจะต้องมีคือเม็ดมะม่วงหิมพานต์หรือว่าถั่วลิสงก็ได้นะคะ จะคั่วหรือจะทอดก็ได้ จะได้ เพิ่มความมันอร่อยอร่อยนะคะ เมื่อเมื่อสักครู่นี้ลืมบอกไปขออภัยด้วยนะคะ อ่าเราเอาขึ้นช่ายไปล้างให้เรียบร้อย แล้วก็ เดี๋ยวเรา เตรียมขิงไว้ก่อนดีกว่า น้ำเราเดือดแล้วนะคะ ใส่เกลือลงไปหน่อย ให้น้ำเดือดจัดๆเลย แล้วเราก็เอาปลาเราเนี่ยค่ะ ลงต้มเลยสักสิบนาทีเนาะ โอเค ให้เขาเดือดอยู่อย่างนี้ไม่ต้องไปพลิกไปอะไร รอให้สุกสักด้านหนึ่งก่อนค่ะ แล้วค่อยกลับ ปลาเราเรียบร้อยแล้ว สุกแล้ว เห็นไหมคะ โอเค เราตักปลาขึ้นพักไว้ให้เย็น เดี๋ยวไปผ่านน้ำสักทีหนึ่ง ใส่กระชอนหรือภาชนะอะไรก็ได้ ตักไว้ รอให้ปลาเย็นลงสักนิดนึง เดี๋ยวเราจะแกะเอาแต่เนื้อปลาค่ะ หอมเราปอกเรียบร้อยแล้วนะคะ หอมแดง อันนี้เรามาหั่นเต๋าสี่เหลี่ยมไว้นะคะ หั่นสักประมาณนี้นะคะ หั่นเป็นเต๋าเอาไว้ เพื่อที่เวลาที่มันเป็นน้ำยำแล้วเราเวลาตักเนี่ยมันจะได้แบบเป็นชิ้นหอมหน่อย อ่ะ เสร็จละ หอมเราเรียบร้อยละ พักไว้ก่อนนะคะ แล้วเราก็มาหั่นพริกรอไว้เลย ขนาดนี้ก็พอ ถ้าชอบเผ็ดจัดก็เติมปริมาณพริกไปได้นะคะ หรือจะใช้พริกขี้หนูร่วมด้วยก็ได้ แต่ว่าเดี๋ยวพริกขี้หนูมันจะเผ็ดเกิน กินยำมันใช้พริกอย่างนี้ดีกว่า พริกจินดาจะไม่เผ็ดมากเกินไป มาจ้า เรามาหั่นมะม่วงเป็นเต๋าๆกัน หั่นมะม่วงให้เป็นเต๋านะคะ หรือใครจะใช้แบบขูดขอบฝอยก็ได้เนาะ โอ้ อันนี้ช้ำไม่เอา เราใส่เพราะมันเป็นเต๋าเต๋าพร้อมพริกกับหอม แล้วก็เรามาซอยขึ้นช่ายไว้สักหน่อยนึงนะคะ สำหรับใส่ยำ เอาสักประมาณ ครึ่งนิ้วอ่ะ ซอยสักครึ่งนิ้ว ใส่น้ำยำ เราใช้ประมาณต้นหนึ่ง เขียงจะเล็กไปไหน <laughs> โอเค เราเตรียมทุกอย่างเสร็จหมดแล้วนะคะ ทีนี้เราจะไปเคี่ยวน้ำยำกันค่ะ เราใส่น้ำตาลทรายอะค่ะ ลงไปในหม้อ สามช้อนโต๊ะนะคะ แล้วเราก็จะใส่เกลือ ลงไปหนึ่งช้อนชา โดยประมาณ กะชิมเอานะคะ เกลือหนึ่งช้อนชา แล้วก็ น้ำส้มสายชู หนึ่ง สอง สามช้อนโต๊ะ น้ำปลา หนึ่งช้อนโต๊ะ โอเค น้ำเปล่า ประมาณสองช้อน หนึ่ง สอง น้ำยำ แล้วก็คนแล้วเราเดี๋ยวเราจะไปตั้งไฟนะคะ เราตั้งไฟอ่อนๆค่ะ น้ำยำนะคะ ทำให้แค่พอน้ำตาลละลาย ถ้าเพื่อนๆอยากใส่ผงชูรสก็ใส่ได้ตามชอบเลยนะคะ มาแล้ว น้ำยำละลายแล้ว ที่เราต้องทำน้ำยำนี้ก่อนเนี่ยค่ะ เพราะเดี๋ยวเวลาที่เราไปใส่กับพวกผักพวกอะไรเนี่ย เดี๋ยวผักมันจะสุกแล้วมันจะไม่อร่อย เราต้องทำไอ้ตัวนี้ก่อน น้ำยำเนี่ยค่ะ แล้วค่ให้คลายเย็น เอ้ยคลายความร้อนให้เย็นตัวลง แล้วเราค่อยไปทำผสม โอเค ละลายดีหมดแล้ว น้ำตาลละลายหมดแล้วเนาะ โอเค ปิด ไปทำปลากันต่อค่ะ ปลาที่เราเสร็จแล้วนี่นะคะ แกะใส่ครกตำเลยจ้า เราเอาแต่เนื้อปลานะคะ แกะเอาแต่เนื้อปลา หนังไม่เอาเนาะ นะคะ แกะเอา แกะเอาแต่เนื้อปลาขาวๆอย่างนี้เนาะ ใส่ครก หนังไม่เอา ลอกหนังออก ปลาเราแกะเรียบร้อยแล้ว ตำเลยค่ะ ตำให้แหลก เป็นแหลกแล้ว ทีนี้ เห็นไหมคะ ลักษณะของเนื้อปลา จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ จะป่นป่น ขออนุญาตนะคะ เป็นป่นป่นแบบนี้เลย เราตักใส่ภาชนะไว้ที่เป็นถ้วยหรือเป็นกะละมังก็ได้ค่ะ ปลาป่นมาก ครึ่งหนึ่ง เดี๋ยวจะเก็บปลาไว้ส่วนหนึ่ง ทำน้ำยา ปลากระพง เอ่อ ปลาส่วนหนึ่งเนี่ยนะคะ เราจะเติมน้ำมันพืช ลงไปผสมกับตัวปลา ที่เราตำแล้ว เราแบ่งครึ่งเนาะ ใส่ให้ปริมาณท่วมตัวปลา ท่วมปลาเนี่ยค่ะ เอาใส่หนึ่งช้อน น้ำมันพืชสองช้อน แล้วก็ ยีให้เข้ากัน ยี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 ให้เข้ากันนะคะ ผสม ปลากับน้ำมันพืชลงไปให้เข้ากัน บางท่านจะใส่เกล็ดขนมปังลงไปก็ได้นะคะ เพื่อเพิ่มความกรอบ เวลาทอด แต่เราไม่เติม ขอเป็นแค่นี้พอ อ่ะ เติมน้ำมันลงไป ให้พอ รู้สึกว่าตัวปลาเนี่ยค่ะ ชุ่มฉ่ำ อุ้มน้ำมันอยู่ นะคะ แล้วก็ยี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 ให้ฟูไป ยียียีให้ทั่ว เติมน้ำมันไปอีก ยีให้ทั่ว อืม อ่า เอาแล้วล่ะ เนี่ยค่ะ พอได้ลักษณะเป็นก้อน ชุ่มฉ่ำไปด้วยน้ำมันนิดๆนะคะ อย่างนี้นะคะ แต่ว่าไม่ต้องให้เหลวเป็นน้ำนะคะ ให้ยังพอเป็นก้อนอยู่ และทีนี้เราจะพัก ปลาเนี่ยนะคะ ที่เรา คลุกกับน้ำมันไว้เนี่ย สักประมาณห้านาที ก่อนที่เราจะไปทอด ให้ให้ตัวปลาเนี่ยอุ้มน้ำมันไว้ก่อน นะคะ นี่ พักไว้ค่ะ ห้านาที เดี๋ยวเรา มาทำกันต่อ เรามาทอดปลากันเลยค่ะเพื่อนๆ เราเตรียมกระทะสำหรับทอดไว้นะคะ วันนี้เราใช้กระทะใบเล็ก เพราะว่าถ้าเป็นใบใหญ่มันจะใช้น้ำมันเยอะมากในการทอด เราตั้งกระทะให้ร้อนเลยนะคะ แล้วก็เตรียมพวก กระชอนอะไรพวกนี้ค่ะ ที่จะช้อน ปลาของเราขึ้นมา ใส่น้ำมันลงไป ให้ท่วมๆเลย ถ้าเป็นกระทะใบใหญ่น้ำมันมันจะต้องเต็มเลยไงคะ แล้วมันก็จะเปลืองน้ำมันมาก เราจึงเลือกใช้กระทะใบเล็กๆ นี่ปลาที่เราหมักน้ำมันไว้เมื่อเมื่อสักครู่ เห็นไหมคะ เราเตรียม ที่สะเด็ด น้ำมันไว้ด้วยนะคะ กระชอน รองกระดาษซับไว้ ให้เรียบร้อย เดี๋ยวเราจะทอดปลากัน ตั้งให้น้ำมันร้อนจัดเลยนะคะ น้ำมันเราร้อนจัดแล้วนะคะเพื่อนๆ ทีนี้ก็ลดไฟลงนิดนึงให้เหลือไฟกลางๆนะคะ เดี๋ยวปลาเราไหม้ เราก็ตักปลาของเราเนี่ยค่ะ พอประมาณที่จะเข้าทรงกับไอตัวกระทะของเราลงไปทอด เห็นไหมคะ ปลาก็จะค่อยๆฟูออก เราช่วยเขี่ยเขานิดนึง ต้องใช้กระทะน้ำมันเยอะเลยนะคะ เพื่อนๆ แล้วก็ค่อยๆจัดส่งปลาของเรา อีกด้านหนึ่ง เอาเหลืองตามชอบเลย ว่าจะชอบเหลืองมากเหลืองน้อย เห็นไหมคะ เสร็จแล้ว ปลาหนึ่งแผ่นของเรา ตักขึ้นเลย ปลาฟูกรอบ โดยไม่ต้องอาศัย เกล็ดขนมปัง ได้หนึ่งแผ่นแล้ว เห็นไหมคะ ปลากระพงฟูๆของเรา ตักพักไว้ ใส่ทอดอีก หอมมากเลย ใช้กระทะเล็กดีตรงที่เราประหยัดน้ำมันนะคะ แต่ถ้ากระทะใหญ่มันก็จะเสร็จเร็ว มันก็จะฟู แล้วมันจะเป็นแผ่นใหญ่ ทีนี้เราก็จะเอา ได้แผ่นพอดีคำ กลับด้านไป กรอบมาก ทีเดียวเชียวค่ะ พักไว้อีกอันนึง เราน่าจะได้สักประมาณสี่แพรนะคะ ตะล่อมตะล่อมให้เขาเป็นทรง แล้วเราก็ทำน้ำยำเราเลยค่ะ เราก็จะเอาเม็ดมะม่วงเนี่ยค่ะโรยบนอันนี้เรานิดหน่อย เพิ่มสีสัน แล้วก็ผักนิดหน่อย เวลาเราจะทานค่อยเอาน้ำยำราดบนตัวนี้ ทีนี้เรามาทำน้ำยำกันต่อ เรายังไม่เสร็จน้ำยำเนาะน้ำยำที่เราทำไว้ค้างค่ะครึ่งหนึ่งนี่นะคะ เราหั่นขิงที่เราค้างเอาไว้เป็นเต๋าๆเหมือนกันค่ะแต่ขิงนี่หั่นเล็กนิดนึงนะคะ หั่นขิงให้เล็กนิดนึงไม่ต้องเต๋าใหญ่เพราะเพราะว่าขิงมันจะเผ็ด เอาสักนิดหน่อย ครึ่งเซนก็พอ เต๋าครึ่งเซนพอสำหรับขิงนะคะ เดี๋ยวเผ็ดเกิน ไม่ต้องใส่หมดนะขิงหั่นแค่ประมาณนี้พอ เล็กๆนะคะ ครึ่งเซน ใหญ่มากเดี๋ยวมันเผ็ดแล้วไม่อร่อย หั่นที่หลังขิงเราจะได้ไม่ดำค่ะ เสร็จแล้วก็โรยไปนิดหน่อย ขิงขิง เราก็ใส่มะม่วงของเราไปในถ้วยน้ำยำที่เราเตรียมไว้มากน้อยแล้วแต่พอประมาณที่ชอบเนาะ พริกหอมแดงที่ซอยไว้นะคะ นี่นะคะ น้ำยำ ใส่เม็ดมะม่วงหิมพานต์ลงไป หั่นมะนาว ไปหนึ่งลูก มะนาวเราใส่ที่หลังเลยเนาะ บีบมะนาวลงไปในน้ำยำเราเลยค่ะ หนึ่งลูก อร่อยเด็ด อืม พริกแล้วแต่ชอบเนาะ ขิงใส่ไปอีก โอเค แล้วน้ำยำที่เราเตรียมไว้นะคะ ราดลงไปเลย นี่ เห็นไหม พอดีเลย น้ำยำมะม่วง หอมแดง ถั่วลิสง แล้วก็โรยด้วยผัก เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ น้ำยำกับปลากระพงฟูของเรา รับประทานคู่กัน ผักเคียงต่างๆนี่เราไว้เสริมได้ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ปลากระพงฟูแบบ Sawarin Home Cooking ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบกดไลค์ กด Subscribe ให้ Sawarin Home Cooking ด้วยนะคะ แล้วคราวหน้าเราจะมาแบ่งปันสูตรดีๆ ทำกินที่บ้านให้เพื่อนๆดูใหม่นะคะ ขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนมากค่ะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ